สวัสดีครับในไฟล์ต่อไปของคนรวยในความลับต่อไปในวิธีคิดเนี่ยนะครับในหนังสือเล่มนี้นะครับขออภัยทีทำหนังสือตกเอาเถอะนะครับโลกเรามันก็อย่างนั้นไม่มีอะไร perfect นะอ่ะโอเคนะครับเรามาคุยกันต่อไปครับว่าวันนี้คนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาคิดเขาคิดยังไงฮะ เขาคิดใหญ่ครับ คิดใหญ่มากๆนะครับ กับคนเนี้ยคิดเล็กๆนะฮะกลัวผิดหวังเออนะครับ ตอนสมัยเราเด็กๆเนี่ยเราคิดใหญ่มากเลยจินตนาการเรากว้างไกลแต่พอเราโตขึ้นครับเราถูกนะฮะ ความคิดเห็นบางอย่างที่ไม่ถูกต้องตามความเป็นจริงมาเจาะความฝันของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นจากผู้ใหญ่พวกเพื่อนๆนะครับที่เป็นน้ำลายราคาถูกทำลายความฝันราคาแพงนะครับ การคิดใหญ่เนี่ย ถามว่า หลายๆคนเขามองว่าเป็นเรื่องของการที่เราเพ้อเจ้อ มันก็จริงอยู่ครับถ้าคุณไม่ลงมือทำให้สอดคล้องกับการคิดใหญ่ของคุณเช่น ถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่สำเร็จแต่คุณกลับนอนอยู่บ้านและนั่งดูทีวีไปวันๆนะครับเพลิดเพลินดูมิวสิกวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับตลอดวันใช้เวลาว่างของคุณในการดูละคร นั่นไงฮะมันไม่สอดคล้องกับความคิดใหญ่ของคุณนั่นมันเป็นการเพ้อฝันที่เขาด่าเพ้อฝันก็ถูกต้องแล้วนะครับ คนที่คิดเล็กเนี่ยเขาเกิดมาจากอะไรข้อที่หนึ่งครับ ผมเล่าก่อนว่าคุณจะต้องรู้ว่ามันมาจากอะไรหนึ่งอ่ะครอบครัวก่อน นะครับ ครอบครัวเนี่ยทำให้คิดเล็กได้เพราะว่าถ้าเกิดมาจากครอบครัวที่ปานกลาง อ่าหรือยากจนเขาก็จะสอนให้คิดเล็กๆอย่างเงี้ยครับ นะฮะ ขายของทีละเล็กทีละน้อยนะครับมันก็ไม่รวยสักทีนะครับคือไม่ได้ว่าให้เราไปดูถูกใครหรือครอบครัวตัวเองแต่ว่าให้ระวังความคิด คุณพ่อคุณแม่ก็ยังเป็นพระอรหันต์ในบ้านของท่านอยู่ แต่สำหรับคนอื่นมันเป็นเรื่องปกติ นะครับสำหรับผมผมมองว่าวันนี้เนี่ย ครอบครัวเนี่ย เป็นสิ่งที่คุณอยู่ได้มากที่สุด นะครับ อะไรที่คุณอยู่ได้มากที่สุด คุณจะเป็นคล้ายๆแบบนั้นโดยที่คุณไม่รู้ตัว อีกอันนึงนะในระบบการศึกษา นะครับ คิดเล็กคิดน้อย มีแต่คนขี้จับผิดเยอะพอสมควรแต่ถามว่าไม่ใช่ทุกคนนะไม่ใช่ทุกคนแต่ด้วยระบบมัน ถูกสอนมาให้ คิดเล็กคิดน้อย คิดแบบจับผิดซะเยอะกว่านะครับ ชอบความถูกต้องหมายถึงว่าชอบมาเครื่องหมายถูกแต่จริงๆอาจจะไม่ถูกต้องตามความเป็นจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับถ้าคุณเป็นคนที่จะสำเร็จคุณต้องคิดใหญ่ การคิดใหญ่ไม่ใช่เป็นปัญหาแต่คนส่วนใหญ่คิดต่ำไปต่างหากครับคิดเล็กไปต่างหากนะครับ จิตของคุณเนี่ยนะครับ มันไปได้เท่าที่คุณต้องการ เมื่อคุณเริ่มกำหนดและคุณเขียนมันลงมาในกระดาษ คุณก็เริ่มทำมันให้มันเป็นสิ่งที่จับต้องได้ จากนั้นนะครับ คุณก็หาวิธีในการลองทำมัน ถ้าคุณไม่เคยคิด คุณจะไม่เคยได้นะครับ ถ้าคุณไม่เคยคิด คุณจะไม่เคยได้ อย่างเช่นง่ายๆครับ วันนี้ถ้าเกิดคุณไม่เคยคิดที่จะไปเชียงใหม่ โอเค นะครับ ก็คุณก็ไม่คุณก็จะไปไม่ถึงเชียงใหม่ไง ง่ายที่สุดนะครับ คืออย่างนี้ครับ มันอาจจะมีปัจจัยนำพาไม่ได้อยากไปแต่คนพาไปเองได้ แต่มันก็ต้องมีการเคยเห็นเคยคิดมาก่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าจริงๆแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ชีวิตเราถูกลิขิตมาระดับหนึ่ง เพราะเราเป็นคนลิขิตมาเองตั้งแต่ในอดีต ไปสร้างกรรมนู่นนี่นั่นมา แต่ว่าวันนี้เราเองนะครับ ถ้าเราอยากจะลิขิตชีวิตตัวเอง คุณจำเป็นที่จะต้องกำหนดตัวเองนะฮะ จากในไฟล์แรกที่ผมบอกไปกำหนดชีวิตตัวเองก่อนแล้วคิดใหญ่ๆครับนะถ้าวันนี้สตีฟ จ็อบส์คิดเล็กๆ มันจะได้ iPhone iPad ไหมครับ ถ้าวันนี้บิลเกตคิดเล็กๆ มันจะมี Windows ให้คุณใช้ไหมครับ เห็นไหมครับ ดูเลยครับว่าวันนี้คนที่สำเร็จเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์เขาคิดอะไรอยู่นะครับ เราอย่าโดนความคิดของคน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครอบงำครับ ถ้าคุณโดนครอบงำอย่างนี้นะครับ คุณก็กลายเป็นเขาในที่สุดไป ไม่ได้บอกไม่ดี แต่ว่าอยู่ที่คุณเลือก โอเคนะครับ เจอกันในวิดีโอหน้า